ตอนผลัดกันเล่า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 
เฮ้ยมีคนอัดคลิปว่ะ
อัดเสียงอัดเสียงอัดเสียงมา
เอ้ย
เล่าต่อครับ
เราต่อยครับ
คือนี่เกิดที่หนองคายใช่ป่ะ
อ่า
และแบบไม่ได้กลับบ้านมานานมากแล้วตั้งแต่เด็กยันโตอะไรเงี้ยประมาณ10 กว่าปีได้
จนถึงตอนนี้หรือว่านะตอนที่เกิดเรื่อง
ก่อนก่อนเกิดเรื่อง
อ๋อ
ก่อนเกิดเรื่องตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้จำไม่ได้15มั้ง
สิบกลาง
เออ10ประมาณ10ต้นต้นมัธยมต้นอ่ะ
เอาเป็นว่า อ่า
ๆอืม
คือยายเสีย
อ่า
ก็เลยมีโอกาสได้กลับหนองคาย
อืม
อืม
ก็คือถ้าในตระกูลถ้าไม่มีเรื่องราวมีคนเสียอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้กลับเลยหนองคายบ้านเกิด
อ๋อ
ไม่ได้กลับไปบ้าน
ใช่
หนทางลำบากป่ะตอนนั้นอ่ะเป็นดินไหม
ไม่
ก็คือปกติทั่วไป
พัฒนาแล้ว
เป็นไอ้นี่แล้ว
อ๋อโอเค
ทางสายแบบนั้นละ
มีเซเว่นมีอะไรเรียบร้อย
มีหมดแล้ว
โอเคจะได้เห็นภาพ
เออ <coughs> แต่ว่าในหมู่บ้านที่อยู่อ่ะ เป็นหมู่บ้านแรกของตัวเมือง
อืม
อืม เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากที่วันนั้นอะยายเสีย แล้วเผาอะไรเสร็จหมดแล้วเรียบร้อย <coughs> ปกติอะต่างจังหวัดอะเขาจะเอาโกศใส่ในเจดีย์ใหญ่ๆแล้วตั้งไว้หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลยเหรอ
อืม
หน้าบ้านหมายถึงว่าทางเปิดประตูบ้านมาก็เจอเลย
ไม่คือที่บ้านอะจะเป็นรั้วใช่ไหมแล้วก็จะมีพื้นที่ว่างๆหน้าบ้านก่อนจะเข้าไปในบ้าน คือบ้านหลังใหญ่อะ
โอ้ อ่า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 
เออเออเออก็คือพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้ทำใช้สอยอะไรกันประมาณนั้นอะ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ อืม
เออแล้วก็เอากระดูกยายไว้หน้าบ้าน แล้วพอตกดึกมาลูกๆหลานๆจะเข้ากันเนาะเข้านอนกันใช่ปะ
อืม
ลุงดันเอากระดูกยายอะเข้าบ้านด้วย
อ๋อ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปด้วย
ลุงที่นี้คือเขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วไหม
ลุงก็คือลูกของยายนั่นแหละ
อ๋อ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 เออว่ะ
เออ เออ
โหรั่วแล้วเรา
เออแล้วทีนี้แบบเอาเข้าไปในบ้าน
อืม
ทุกคนไม่ได้เอะอะไร
อ่ะ
เอาไว้แบบมุมบ้านอะไรเงี้ยไว้มุมบ้านสี่เหลี่ยมเอาไว้มุม แล้วสักพักพอตกดึกมากางมุ้งนอนกันละปุ๊บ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  จะมีลุงคนนึงกลัวกลัวผีมากต่อให้เป็นญาติตัวเองก็กลัวแม่ตัวเองก็กลัว
อ่ะ
อืม
เออ
ลุงที่นี่เขาเป็นลุงเรา
ใช่เป็นลุงเป็นคือญาติกันทั้งหมดเลยฝ่ายแม่
อืม
อืม
ลุงลุงคนแรกเอาเป็นลุงคนแรกถือกระดูกเข้ามาลุงคนที่สองกลัวผี
อ่า
พอปิดไฟนอนกลางมุ้งปุ๊บ ลุงคนที่สองนอนข้างกระดูกยายซึ่งไม่รู้ว่าตรงนั้นคือกระดูกยาย
อ่าอ่า
รั่วเลย
เออ
โดนแกล้ง
แล้วทีเนี้ย
เหมือนโดนแกล้ง
โดนสะกิดดิครับรออะไรอ่ะ
เอาจริงนะเนี่ย
เออโดนสะกิดตอนกลางคืน
สะกิดขา
เออสะกิดขาแล้วแบบว่าลุงแกผวาแล้วตื่นเป็นคนตื่นง่าย
อ่า อ่า
ตื่น มาก็เห็นเงายาย
โอ้เห็นเงาเลยเหรอ
เดิน เออแล้วแบบว่ากลางบ้านจะมีเสาที่เป็นแบบว่าเสาเปิดไฟรอบบ้านอะ
อ๋อ
เดินลุกขึ้นลุกขึ้นได้ปุ๊บเปิดแม่งทั้งบ้านเลย
โอ้โห
<laughs> เปิดแม่งแบบว่าลูดเสาเปิดสวิตช์ไฟอ่ะ
อ๋อลูกเสาเลยเหรอ
เออคือแบบ
โอ้โห
แบบ
มันจะมีฝั่ง
สูสวิตช์รูสวิตช์
เออ มันจะมีสวิตช์ฝั่งนี้สองฝั่งนี้สองใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่าอา
เออก็คือแบบว่าจับจับเงี้ยลูดขึ้นเปิดหมดเลยเออแล้วนี่บอก
อ๋อเห็นภาพออก
เอาแล้วไงใครยังไงไหนพูดสิคือ
ไม่แต่ว่าลุงคนที่ไม่รู้เอ้ยลุงคนที่กลัวผีเนี่ยเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าในโกรธนั่นเป็นอะไรเขาก็น่าจะรู้สิ
ไม่รู้ว่าโกรธอยู่ในบ้าน
อ๋
ไม่รู้
นึกว่าอยู่
อ
เลย
นอกบ้าน เอ
<laughs>
อ
การไปวางนี้
ใช่ ก็คือลุงคนแรกที่ถือเข้ามาก็เลยบอกว่ามึงกลัวทำไมนี่แม่มึงนะอะไรอย่างเงี้ยเออบอกเออเนี่ยบอกว่ายายเล่นกูแล้วยายเล่นกูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า <laughs>
<laughs> แล้วอยู่แล้วเขาก็แบบว่ามุดไปนอนอีกฝั่งหนึ่งคือที่บ้านจะนอนกันสองฝั่งอะไรเงี้ยเออฝั่งนี้จะเป็นผู้หญิงฝั่งนี้จะเป็นผู้ชายแต่ลุงคนที่สองอ่ะจะนอนกับฝั่งผู้หญิง
ไม่สนแล้ว
เพราะว่ากลัว
อืม
เออใช่แล้วทีนี้ ลุงคนแรกที่เอากระดูกเข้ามาบอกมึงจะกลัวทำไมเอาแล้วมึงเอากระดูกเข้ามาทำไมอะไรนู่นนี่นั่นบอกว่าบอกเออบอกเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยกระดูกยายเอาเข้ามาทำไมบอก
อืม
กลัวยายหนาว <laughs> แล้วเขาบอกไว้ในบ้าน
อ๋อโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เฉย
ตอนจบพีคกว่า
เออแล้วตื่นกันมาตอนตี
ผ่านนะ
3ตี 4อ่ะ
เฮ้ยแล้วแต่ว่าถ้าในทางแบบว่าความเชื่อน่าเป็นไปได้ปะ
นะ
หนาวเป็นไปได้ปะถ้าเราแบบ
เป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้
จริงเหรอ
อาจจะแบบว่ามาบอกว่าเอ้ยยายหนาวนะ
เออ แบบด้วยความที่แบบว่าลูกอ่ะเป็นห่วงแม่ไง
อ่าเนาะ
ก็ยังคิดว่าแม่ยังมีความรู้สึกอยู่ก็เลยแบบอยาก
ใช่ไหม ต่อให้จะอยู่สภาพไหนก็ตาม
ให้แม่เอาอยากเอาแม่เข้าบ้าน
ก็เลยเป็นไปได้
ใช่
ประมาณนั้น
ด้วยความที่เราเป็นลูกอะเนาะ
เออ ใช่แล้วทีนี้ก็คือแบบว่าไอ้เหี้ยตั้งแต่ตี 4นั้นก็ไม่ได้นอนกัน <laughs> ก็คือแบบว่าเช้ามาไปตลาดทำกับข้าวต่อกันเลยอะคือไม่มีใครนอนแล้วคืนนั้นก็คือแบบก็ก่อนที่จะไปตลาดก็นั่งเล่ากันแบบเออเนี่ยกูโดนอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันมีช่วงตอน ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนก็คือนอนกันหมดละคือต่างจังหวัดนอนไวอยู่ละ2-3 ทุ่มนี้คือนอนแล้วปิดไฟนอนละ ไอ้เนี้ยหนูได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านอะเขย่า
เขย่าเลยเหรอ
ประตูรั้ว เขย่า
อ๋อเขย่าประตูรั้วเป็นเหล็กปะมันจะดังแกร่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 งปะ
ใช่
เรียนนี่หรอ
เป็นไม้
เป็นใบไม้
เป็นไม้เป็นรั้วไม้
อ๋อที่ละ
เป็นรั้วไม้
ผม
เสียงเหมือนมีอะไรจะ
เหมือน
เออก็แก๊กก็แก๊ก
เขย่า
เอา
ก็แก๊กเหมือนลมพัดอะแต่ว่ามันไม่ได้พัดแบบฟืบแก๊กฟืบมันแบบ
อ่าอ่าอ่า
ไม่หยุดเลยนะ
ก็แก๊ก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 อย่างเงี้ย
โหมันเขย่าใช่ปะล่ะเรารู้
ใช่แล้วเรารู้ว่าไม่ใช่ยาย ก็คือคืนนั้นอะหมาหอนหมาเห่า หมาหอนหมาเห่ามาแต่จริงๆก็แบบว่าไม่ได้เอะใจอะไรเพราะวันนั้นเป็นวันเผายายก็คงคิดว่ายายแบบเออกลับบ้านมาอะไรเงี้ย เลยนี้ก็ได้ยินเสียงแบบวงเป้งวงเป้งวงเป้งไอเราก็นึกว่าแบบเออคนอื่นก็ได้ยินถ้าเป็นเราคนเดียวที่ได้ยินกับน้าตอนเช้านี่ก็เลยไปถามน้าว่าเมื่อคืนมีคนทะเลาะกันเหรอ
อ๋อ อ๋อ อ๋อได้ยินเสียงคนทะเลาะไหม
แบบ เออ
อุ้ย
มันมีเหมือนคนทะเลาะกันก็เลยไปถามน้าที่เป็นร่างทรงอะ
เป็นภาษาไทยกันใช่ไหม
อะไรดิแต่ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงแบบพูดคุยด่าแบบนั้นแค่เป็นเสียงแบบว่าปาของโยนของหรือแบบเขย่าอะไรพวกนั้นอะแบบ
หรือ ไม่รู้ อ่า อืม
โวย feel โวยวายอะไรเงี้ย
อืม
เออนี่ก็เลยไปถามน้าแบบว่าเออเมื่อคืนน้าได้ยินเสียงอะไรไหมหรือหนูได้ยินคนเดียวหรือคนอื่นได้ยินไหมหนูก็ไม่ถามนี่ก็ไปถามทุกคนในบ้านถามย่าว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรไหมแล้วมันเสียงดังมากเลยนอนกันหลับกันได้ไงอ่ะด้วยความเป็นเด็กไง
อืม
เออก็เลยไปถาม น้าบอกว่า ก็เมื่อคืนมีเรื่องกันไงบอกใครมีเรื่องกัน เขาบอกว่า แม่ตะเคียนในบ้านตีกับผีหน้าบ้าน
เดี๋ยว
พูดจริงมันเนี่ย
เอ้ยเป็นไปได้พี่เป็นไปได้แต่
อย่าง
เออ
มันจะดูเหมือนตลกแต่มันเป็นไปได้นะ
ใช่คือ
เพราะอะไรอ่ะ
feel แบบว่าเหมือนญาติที่บ้านอะพอไปวัดอะเหมือนพูดพล่อยๆแบบว่า
อ๋อ
กลับบ้านดิ แต่ไม่ได้เรียกชื่ออะนึกออกปะ
โอ้ต่างจังหวัดนี่มันเป็นไปได้นะพี่การที่เราแบบ
อ๋อไม่ ได้
เออ
แต่แม่ตะเคียนคือช่วยบ้านนะ
ใช่แม่ตะเคียนคืออยู่ในบ้าน
ใช่
ช่วยบ้านว่าแบบอย่าเข้ามา
ใช่ช่วยบ้านใช่
ไม่
แล้วก็ผีบ้านผีเรือนอะไรที่อยู่อะเออช่วยกัน
อืม
ช่วยว่าไม่ให้เข้า
ไม่ให้เข้าใช่ก็คือ ใช้แรงเยอะอะไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงใช้แรงเยอะอะไรเงี้ยก็คงแบบ
อาจจะเป็นผีที่พอมีพลังอะไรเงี้ย
จะผีแรงอ่ะ เออประมาณนั้นใช่นี่ก็เลยบอกเออนึกว่าแบบได้ยินคนเดียวอะไรเงี้ยก็เลยไปถามน้าน้าก็เลยแบบเออบอกมาแบบนี้ เออก็เลยหลอนแล้วก็คือ อ่ะแล้วน้าก็บอกว่าเออยายก็อยู่หน้าบ้านนั่นแหละไม่ได้เข้ามาอยู่ในบ้าน แค่แบบเออคิดถึงลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าตลอดเวลาที่แยกย้ายกันไปเติบโตแล้วไม่ได้กลับมาบ้านเลยอ่ะมีแค่น้าคนเดียวที่อยู่กับยายอ่ะจนยายเสียอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเนี่ยอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ขวบ2 ขวบคืออยู่กับยายอยู่กับตามาตลอด ลูกคนอื่นเขาก็อยู่กับพ่อกับแม่แต่นี่อยู่กับยาย
อ่าอ่า
ตายายเลี้ยงก็คือจะสนิทกับตากับยายมากกว่า
รู้สึกว่า เชื่อไหมตอนเด็กๆพอเราอยู่กับตากับยายเราอาจจะมองมันเฉยๆนะแต่พอเราโตมา
อืม
เราลองย้อนกลับไปแบบเอ้ยเรารู้สึกว่าเราอยู่กับตากับยายมันรู้สึกแบบ เป็นไงแบบ สงบอะรู้สึกแบบว่า
ดีอะ
มันอบอุ่นมากเลยนะ
รู้สึกเออมันเออเขาเรียกว่าอบอุ่นน่ะแหละ แบบ
แต่ชอบดื้อด้วยตอนเด็ก
ลองนึกย้อนไปแบบว่า
ชอบดื้อกับตากับยาย
อะไรอะไรที่แกทำที่แบบโบราณโบราณเขาทำที่แบบว่าทำสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
แต่อีนี่เป็นแบบว่าเด็กน้อยที่แบบว่าไปเล่นกับเพื่อนแล้วแบบว่าตกโอ่งเคยเห็นโอ่งใหญ่ๆต่างจังหวัดปะเออโอ่งสักอย่าง
โอ่งใส่น้ำ อุ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวหมายถึงว่าโอ่งใส่น้ำ
โอ่งใหญ่ๆ เออ
โอ่งมังกร
ที่มันเหมือนบ่อปลาสมัยนี้ที่เขาเอามาเป็นบ่อปลากันใช่ปะ
โอ่งลาดลี
เออโอ่งลาดลีอะไรประมาณนั้นโอ่งใหญ่ๆเลยอะแล้วตอนนั้นเด็กเล่นกับเพื่อนเพื่อนแม่งดึงมือพาดก็คือจะปีนขึ้นโอ่ง ฝา เกือบคิ้วฟาดกับโอ่งเลือดออก
อืม
<laughs> เลือดออกแล้วแบบว่า ล้างหน้าแล้วก็เดินจับแผลไม่ร้องนะนี่ไม่ร้องสักแอะเลย
อ่า
อืม
เดินกลับไปบ้านตาบอกกินข้าวดิในทำกับข้าวเสร็จหมดแล้ว
อืม
มือก็ยังมือก็ยังกุมคิ้วอยู่มือก็ยังกุมคิ้วอยู่แล้วก็กินข้าวกินปกติเลยแล้วตาถาม
ใช่ไหม
ทำไมมือจับไว้แบบนั้นไอ้เหี้ยสักพักเลือดไหลเอาไว้อีนี่ ร้องไห้ยันถึงโรงพยาบาลนะ
คิดว่า
<laughs> เย็บไป3 เข็มไอ้เหี้ย
เห็นเลือดไง
เอ้ย
ใช่ไม่ก่อนโดนทักอ่ะไม่เป็นอะไรเลยคือแข็งแกร่งมากเว้ยพอโดนทักเท่านั้นอ่อนแอปาพอทุก
ปัจจุบันมีแผลเป็นปะ
อ๋อ
คนรู้กูร้องไห้ได้ละอะไรเงี้ยเออ
หมดแรงเลย หมดแรงแล้ว
ใช่คือแบบงอแงได้ละ
อึดไว้อึดไว้อยู่
เออฮึดไว้นี่เป็นคนที่แบบว่าเวลา